โอเคครับก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อีกคลิปหนึ่งแนะนำวิธีการลงนาม อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยเป็นลักษณะของการคล้ายๆ เป็นการเสนอลงนามนะครับ ก็คือ ผู้บริหารเนี่ยก็รับไฟล์มาแล้วก็ทำการเซ็นลงนามครับ โดยใช้วิธีการ คลิกเซ็นหรือจะเป็นการเขียนลงบนหน้าจอมือถือนะครับเซ็นลงบนเอกสารได้เลยครับ โดยที่ทางงานธุรการหรือฝ่ายเลขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการวางกรอบหรือช่อง ก็คือระบุไปแล้ว นะครับว่าจะให้ลงนามตรงช่องไหนนะครับ ผู้บริหารก็เพียงแค่คลิก เพื่อทำการลงนามแล้วก็เขียนลายเซ็นลงในช่องนั้นนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งผ่านระบบ PC กับตัวโทรศัพท์มือถือหรือตัวแท็บเล็ตนะครับได้หมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Acrobat DC นะครับที่เราใช้กันเนี่ยนะครับก็จะมีฟังก์ชันนี้อยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นกรณีตัว freeware นะฮะตัวนั้นจะใช้งานได้แค่การทดลองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็จะได้ไม่เกิน 2 เอกสารต่อวันนะครับหรือต่อเดือนนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro ครับก็คือตัวถูกลิขสิทธิ์นะฮะก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ เต็มที่ นะครับ แต่ว่าตัวที่คราวก่อนคลิปที่แล้วนะครับที่ทำไปเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นฟรีครับซึ่งสามารถลงนามแบบผ่าน PC แล้วก็เป็นการสแกนโดยเจ้าของลายเซ็นเองเท่านั้นนะครับหรือลงนามโดยเจ้าของลายเซ็นเองเท่านั้น แต่ว่า ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถให้ฝ่ายธุรการนะครับ ส่งเอกสารมาให้เราลงนาม นะครับโดยการระบุช่องไว้แล้วครับว่าให้ลงนามตรงไหน แล้วก็คลิกลงนามได้เลย นะครับทีนี้วิธีการนะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตั้งตัวที่เป็นตัว Pro หรือตัวที่ถูกลิขสิทธิ์ลงไปก่อนจะเป็น Acrobat Reader ธรรมดาก็ได้ก็ใช้ได้นะครับ ขอให้เป็นตัวที่ถูกลิขสิทธิ์ นะครับขอให้เป็น Reader DC ธรรมดา หรือจะเป็น Reader Pro DC ก็ได้ใช้ได้ทั้งคู่เลย นะครับทีนี้ก็ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยนะครับ โดยสำนักวิทยาก็ได้จัดซื้อตัว ลิขสิทธิ์ก็คือตัว Pro ไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ลองประสานงานสำนักวิทยานะครับ เพื่อจะนำตัว license นะครับมาทดลองใช้งาน ครับสำหรับ license นะครับที่ทางสำนักจะส่งมาให้ก็จะเป็นลักษณะของอีเมลนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายๆบนหน้าจอแบบนี้ นะครับจะเป็น license ในลักษณะของ Adobe Cloud นะครับ Cloud ก็แปลว่า เราสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับโดยการใช้ ID เพียง ID เดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็อ้างอิงโดยการใช้อีเมล ของเรานะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะไป sign เข้าเครื่องไหนก็ได้นะครับล็อกอินเข้าเครื่องไหนก็ได้ นะครับวิธีการก็ต้องทำการติดตั้งตัว Pro นี้ลงไปก่อนนะครับ โดยแนะนำว่าให้ถอน ตัวที่เป็นตัวฟรีก็คือ Acrobat DC Freeware ตัวที่เราติดตั้งไปเนี่ยนะครับ ออกก่อน นะครับ แต่ว่า จะถอนตอนระหว่างการติดตั้งตัว Pro ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นคำเตือนว่ามีของ ตัว DC เดิมอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็น trial version นะครับ จะ remove ก่อนไหมนะครับ ก็ทำขั้นตอนนั้นก็ได้ หรือว่า ถ้าให้ดีก็คือ remove ไปก่อนเลยครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัว Pro หรือตัวที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ย ลงไปแทนนะครับ จะสะดวกกว่าครับทีนี้ ก็สำหรับขั้นตอน นะครับ เมื่อเราได้รับอีเมล ซึ่งจะส่งมาจากตัว Adobe เนี่ยนะครับ เราก็ ทำการเปิดเมลขึ้นมาเราจะเห็นลิงก์ ครับบนหน้าจอที่เขียนเป็นอักษรว่า get started นี่นะครับ แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไป ครับพอคลิกลิงก์ไปเสร็จนะครับเขาจะเปิด หน้าหนึ่งขึ้นมาที่ผมจะ ข้ามขั้นตอนนิดนึงก็คือ ให้เห็นเลยครับว่าพอคลิกไปแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ คือจะมีให้โหลด 3 ตัวนะครับ4ตัวนะครับ ตัวนึงก็คือตัวไซต์ที่เราจะโหลดติดตั้งบนเครื่องที่เจ้าหน้าที่นะครับ จะใช้ในการดำเนินการ ตัวนี้นะครับ ที่เหลือจะเป็นแอปนะครับ ต้องใช้บน mobile นะฮะ เราจะโหลดตัวซ้ายก็คือตัวที่มันเป็นเวอร์ชันสำหรับ PC ตัวนี้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด พอคลิกดาวน์โหลดปั๊บนะครับ มันจะไปอีกขั้นตอนเริ่มการติดตั้ง นะครับ ก็คือขั้นตอนนี้ ซึ่ง ระบบก็จะทำการส่งลิงก์ส่งไฟล์ตัว Setup มาให้ จากทาง Adobe นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวไฟล์ Setup นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Chrome นะครับ มันก็จะอยู่ด้านล่างนะฮะ อันนี้พอดี ไป โหลดผ่านตัว Microsoft Edge นะครับ มันจะขึ้นมาด้านบนก็ คลิกเปิดไฟล์นะครับ เพื่อเริ่มกระบวนการติดตั้ง ครับ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการติดตั้งครับ ได้หน้าต่อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายให้เต็มจอนิดนึงนะครับ ก็ตามกระบวนการเลยครับ คลิก continue ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ก่อนจะถึงขั้นตอนนี้นะครับ ระบบอาจจะให้เราทำการ sign in โดยการใช้บัญชีนะครับ ซึ่งเราก็ใช้บัญชีของ Gmail ซึ่งเป็นบัญชีเดียวกันกับที่ทาง Adobe ส่งลิงก์มาให้ทาง Gmail นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดไปขอจากสำนักนะครับ ก็ จะต้องเป็นการใช้งานในลักษณะของ @chandra นั่นแหละนะครับ เราก็ทำการ sign in เข้าไป นะครับ โดยการใช้บัญชีของ Gmail @chandra นะครับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการติดตั้ง เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวนี้จะเป็นตัว Cloud นะครับ คือ มันใช้งานผ่านระบบเครือข่าย นะครับ ก็จำเป็นต้องมีการใช้ ID ในการอ้างอิง ซึ่งก็คืออีเมลนั่นเองนะครับ พอดีว่าอันนี้เครื่องนี้ทำการ sign in ค้างไว้แล้วนะครับ มันก็เลย skip ขั้นตอนนั้นมา แต่ขั้นตอนปกตินะครับ ท่านต้องมีการล็อกอินโดยการใช้บัญชีของ Gmail @chandra ก่อนมาถึงขั้นนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะ ยังมีขั้นตอนการ setup อีกนิดนึงนะครับ ที่ต้องมีการระบุ อีเมลของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้แล้วก็ ไปตาม step นะครับ ก็คลิกเข้าสู่กระบวนการติดตั้ง ครับนี่ก็จะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับนี่นะฮะพอดีว่าเครื่องนี้ มีการ sign in ไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง นะครับเขาก็จะข้ามขั้นตอนนั้นไปเลยนะครับ ก็มาขั้นนี้ นะครับ ทีนี้เขาก็จะถามว่าเราใช้งาน เป็นการแบบสอบถามเนาะจริงแล้วไอ้ตัวติดตั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะเดินไปเข้ามาแหละนะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะไอ้ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว question ต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะเลือกตอบเป็นการ survey ของทาง Adobe เองนะฮะ เช่นที่ถามว่า how familiar are you with Acrobat DC นะครับ ก็บอกว่าเคยใช้มาบ้างเนาะเคยใช้มาบ้าง some experience นะครับ ใช้ในงานไหนนะครับ อาจจะลองตอบเข้าไประหว่างรอติดตั้งฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการฆ่าเวลา แต่ถ้าท่านบอกว่า ไม่อยากตอบแล้วก็จะ skip ก็ได้นะครับ skip question นะฮะให้ผมก็ skip แล้วกันเนาะเพราะผมเคยตอบไปรอบนึงแล้ว ครับก็ skip ไป นะครับ จะทำอะไรในการใช้งานนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ ใช้ตัวนี้ครับ ใช้ในการลงนาม นะครับ continue โอเคครับ นี่เราก็รอละนะฮะ โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่า มีโปรแกรมอยู่ในเครื่องหรือยังนะครับ ก็ ใช้เวลาไปเกินจากที่คาด เล็กน้อยนะครับ นะครับก็มี ออกมาแล้ว นะครับ Adobe Acrobat DC ซึ่งเป็นจะเห็นว่าเขียนว่า new นะครับ ก็เพิ่งติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นพ่วงเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีตัว Cloud Service นะครับ ทีนี้ก็จะแจ้งทุกท่านทราบนิดนึงนะครับ คือเนื่องจากตัวนี้ลักษณะของการทำงานมันจะเป็นแบบ Cloud นะครับ เพราะฉะนั้น ในทุกครั้งนะครับที่ เราเปิดคอมพิวเตอร์มาทำงานนะครับ คือที่เราเปิดเครื่อง PC ขึ้นมานะฮะสิ่งที่มันจะ start พร้อมกับตัว Windows ก็คือตัว Engine ของตัว Acrobat นะครับ ฉะนั้น ขั้นตอนการ Start up นะฮะ ก็อาจต้องมีการโหลด process ตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้น 1 ขั้นตอนนะครับ แต่ก็ ไม่ทำให้เครื่องโหลดมากนักนะครับ อาจจะเสียเวลา ในการ เช็คอัปเดตแล้วก็ synchronize นะครับระหว่างบัญชีที่เราผูกไว้กับเครื่องหลาย ๆ เครื่อง เนื่องจากว่าตัวนี้ จะเป็นลักษณะของ Cloud Service นะครับ มันก็ต้องมีการ recheck นิดหนึ่ง นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ นะครับ เราก็ จะเข้าสู่ตัวโปรแกรมนะครับ Adobe ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว Pro นะครับAdobe Acrobat Pro นะครับ ก็ สำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ต้องรอตัว โปรแกรมมันทำการ config ตัวมันเองสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ถือว่าเราผ่านขั้นตอนการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงของการ config ตัวมันเอง นะครับ ก็ ต้องใช้เวลาอีกสักเล็กน้อยนะครับ แต่ด้านหลังนะครับที่เป็น background นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า เราเข้าสู่หน้าจอที่เป็นของตัว Acrobat เรียบร้อยแล้ว นะครับ สังเกตที่หัวของโปรแกรมเห็นไหมครับ จะเห็นว่า Adobe Acrobat Pro ครับซึ่งก็คือตัวที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไป ครับ มาดูที่เมนู Tool นะฮะ Tool นะครับ ครับ สำหรับ เมนูที่จะแนะนำนะฮะ คราวก่อนถ้าทุกท่านจำได้นะครับ เราใช้ตัว ที่เป็นตัว Certificate นะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกเมนูหนึ่ง จะชื่อว่าเมนู Fill and Sign นะฮะ Fill and Sign ครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ จะเป็น ตัวนี้นะฮะ Fill and Sign ครับคราวที่แล้วเราจะเป็นตัว Certificate นะครับ ซึ่งเป็นการลงนามโดย PC เครื่องนี้ แต่ว่าครั้งนี้นะครับจะเป็นการส่งไปให้ ผู้บริหารลงนามนะครับ ก็คือว่า ธุรการหรือเลขานุการนะครับ จะใช้เครื่องนี้นะครับ ในการที่จะ ระบุตำแหน่งที่จะให้ผู้บริหารลงนาม ครับจะเป็นการลงนามโดยการใช้ไฟล์ ที่เป็นลายเซ็น หรือเป็นการเซ็น สดๆบนมือถือเลยก็ได้นะครับซึ่งจะมีการฝังตัว Certificate เหมือนกันเพียงแต่ว่าลายเซ็นเนี่ยนะครับใช้จากไฟล์หรือใช้จากการเซ็นสด เพื่อให้ปรากฏอยู่บนหน้าเอกสาร นะครับ โอเคนะครับ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จปั๊บ เราก็มา config ตัว Digital ID กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปใช้เมนูที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็คือ Fill and Sign อันนี้นะครับ โอเคนะครับการ config ตัว Digital ID ก็เราจะใช้ตัวเมนู Certificate ปกติตัวนี้นะครับ ได้เลยนะฮะผมก็คลิกเข้าไปครับ เลือกเอกสารสักตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้นะฮะ เพื่อให้เราสามารถ config ตัว Digital ID ก่อนนะครับ แต่เราจะไม่ต้องเซ็นจริงในตอนนี้นะครับ สมมติผมเลือกเอกสารมาแล้วนะครับ ผมก็ไปที่ตัว Digital Sign นะครับ โอเคครับ ผมก็จะลองลากสักที่หนึ่งก่อน เพื่อให้มัน pop up หน้าต่างที่จะ config ID ตัวนี้นะฮะครับ ผมก็คลิก config digital ID ครับ ซึ่งเราจะใช้ไฟล์ที่เราเคยทำไว้แล้วคราวที่แล้วนะครับ ก็ use นี่นะ choice ที่ 2 นะครับ use digital ID from a file นะฮะคลิกแล้วก็ continue นะครับแล้วก็ browse ไปนะทีนี้ถ้าเกิดจำไม่ได้ทำยังไงนะครับ ก็ลองมา search ดูนะฮะไฟล์ Digital ID เนี่ยนะครับ มันจะมีนามสกุลเป็นดาวจุด pxf fx กดผิดนะครับจะเป็น .pfx นะฮะลอง search ในช่องนี้นะครับ ตรงแถบ taskbar ด้านล่างติดกับWindows เมนูตัวนี้นะฮะพิมพ์ลงไปในช่องค้นหาว่าดอกจันจุด pfx ครับpfx นะครับซึ่งก็คือไฟล์ที่เป็นตัว Digital ID ของเราเนี่ยครับ มันจะระบุ path ว่าอยู่ใน user drive C user เกียรติพงศ์ document แล้วก็ digital signature นะครับโอเค แล้วก็ไปตามนั้นนะครับ คลิก browse จำไม่ได้ก็จดเนาะนี่ครับ ก็ถ้าเราเข้าตาม path ที่ระบุเนี่ยครับ เช่นไปที่ my computer ที่มันถึงแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาใหม่นะครับไปได้ C นะครับได้ C user เกียรติพงศ์นะครับ แล้วก็ใน document แล้วก็ digital signature นะครับนะครับ ก็เลือกไฟล์ที่เป็น digital signature ขึ้นมา แล้วก็ open นะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านนะฮะนี่คือเครื่องที่เป็นเครื่องธุรการต้องทำนะครับ นั้นรหัสผ่านเนี่ยก็ต้องขออนุญาตผู้บริหารว่ารหัสผ่านอะไรนะครับ <laughs> นะฮะก็บอกรหัสผ่านไปครับ แล้วก็คลิก continue นะครับถ้าเกิดถูกต้องก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็คลิก continue อีกครั้งหนึ่งนะนี่คือถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ตัว certificate เนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนนี้เราก็ถอยมาได้นะครับ cancel ไปนะครับเราจะกลับมาใช้เมนูที่เราจะใช้ในวันนี้แหละนะครับโอเคนะครับผมปิดไปมาที่เมนู Tool อันนี้คือเป็นขั้นตอนการที่จะเอาตัว Signature ครับกลับมาใช้ใหม่เพราะว่านี่เป็นการติดตั้งใหม่ มันอาจจะไม่เห็นตัว ID นะครับที่เป็น Digital ID เนี่ยที่เราเคยทำไว้จากคราวที่แล้ว เพราะว่าอันนั้นมันเป็นตัว Free Version แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น Pro นะครับ ถ้ามันเห็นก็แล้วไปนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นก็ใช้วิธีขั้นนี้นะครับ แต่ก็ทดลองดูก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นว่าให้ config new digital ID นะครับ ก็แปลว่ามันเห็นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า new ก็ให้ทำการ add ตัว signature เข้าไปก่อนนะครับ เอาละเรามาใช้เมนูที่ต้องการวันนี้ก็คือ Fill and sign นะครับ คลิก select file นะครับ เลือกไฟล์ที่อ๋อโทษครับ ไฟล์ที่จะทำการส่งให้ผู้บริหารลงนามนะครับ คลิกไฟล์ open นะครับโอเคนะครับ เนื่องจากเมนูนี้คือ Fill and sign สมมติเราจะมีการ fill เล็กน้อย เช่นติ๊กนะครับว่าเห็นชอบข้อเสนอแนะประมาณนี้นะครับ มันก็จะใส่เครื่องหมายถูกลงไปให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับก็จะทำการส่งให้ผู้บริหารลงนามนะครับ โดยการเลือกเมนูจากข้างบนนี้นะครับ request signature ก็คือขอให้ลงนามนะครับ คลิกไปเครื่องก็จะถามอีเมลของผู้บริหารนะครับแล้วก็ป้อนไปนะครับ เราจะมีหัวข้อคือนี้นะครับนี่เป็นหัวข้อของ subject จะอยู่ข้างล่างนี้ ถัดมาด้านล่างนี้เราจะพิมพ์เพิ่มเติมก็ได้ครับ ว่ายกตัวอย่างเช่นช่องล่างเราจะพิมพ์ว่า โปรดลงนามนะครับ หรือโปรดพิจารณาลงนามอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องระบุว่าจะให้เซ็นตรงไหนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีลายเอ้ยมีรายชื่อไฟล์ที่จะแนบส่งไปกับอีเมลคืออันนี้ก็คือแบบฟอร์มที่จะให้เซ็นนั่นเองครับครับแล้วก็มาคลิก specify where to sign ตรงนี้เครื่องก็จะทำการประมวลผลตัว PDF อัปโหลดขึ้นตัว Adobe Cloud Service นะครับ แล้วก็จะสแกนเอกสารด้วยความที่มันฉลาดนิดหน่อยนะครับฉลาดพอสมควรนะครับ จริงๆมันจะรู้แล้วนะครับว่าจะให้เซ็นตรงไหนนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ผมก็ได้หน้ากระดาษมาแล้วเนาะผมลองเลื่อนลงมาด้านล่าง ซึ่งก็จะมีตำแหน่งที่จะให้เซ็น จึ๊บนี่ครับแถวๆนี้ ผมก็เอาเมาส์มาชี้ แถวๆนี้ เห็นไหมครับมันจะขึ้นบล็อกว่า แถวนี้ใช่ไหมนะฮะถามว่าประมาณอย่างนั้น ถ้าเรายืนยันเราก็คลิกเลยครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็ อาจจะเป็นการระบุเองอีกทีหนึ่งก็ได้ครับตรงนี้ ระบุตำแหน่งไปนะฮะที่อื่นนี่ครับที่มันจะหา มันจะใส่ให้ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือประมาณที่แถวนี้แหละ ครับคลิก ลงไป ปึ๊บ นะครับถ้าช่องยังไงใหญ่เล็กไปเราสามารถที่จะ บริหารจัดการได้ นะครับหรือจะเคลื่อนย้ายก็ได้ครับถ้ามันไม่ตรงตำแหน่งนะครับ นั่นคืออันดับแรก หาที่วางลายเซ็นนะครับแล้วก็จัดขนาด ให้มันพอเหมาะพอดีนะครับ ใหญ่นิดนึงโอเคจัดนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เป็นการเขียน ครับให้เป็นการเขียน นี่นะครับ เลือกใช้แบบปากกา ครับ ครับใช้แบบปากกาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม send นะครับก็คือส่ง นะครับ ส่งไปตามที่อีเมลที่ระบุ ปึ๊บ นี่เครื่องก็จะบอกว่า แบบฟอร์มนี้นะครับได้ส่งให้ผู้บริหารได้ ทำการลงนามเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าที่เราก็คือ บอกผู้บริหารว่า ท่านครับเช็คเมลหน่อยนะครับท่านก็จะเช็คเมลนะครับ นี่เราก็ต้องหาวิธีแจ้งเนาะว่า จะแจ้งโดยวิธีไหน นะครับ ทีนี้ สมมุติว่า เราได้ทำการแจ้งผู้บริหารเรียบร้อย โอเคนี่เป็นหน้าจอของมือถือผู้บริหารนะครับ พอเราส่งไปแล้วนะครับ ผู้บริหารก็จะต้องมาเช็คเมล ครับซึ่งก็จะมีเมลฉบับนี้ฉบับแรก นะครับเข้ามาที่ inbox นะของผู้บริหารก็คลิก เปิดเมลเข้าไป นะครับทีนี้พอดีว่า มันมีฉบับเก่าอยู่เนาะก็ จะต้อง เปิด ตัวที่ ล่าสุดนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีเข้ามา อันนี้ นะฮะผมก็ คลิก ที่ปุ่ม Review and Sign นะครับ คลิกเข้าไปเขาก็จะถามว่าจะใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนผมก็ใช้ตัว Chrome นะฮะหรือจะเป็น Safari ก็ได้ผมใช้ Chrome แล้วกันครับ Open ปั๊บ หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้เอกสารที่ส่งมาก็จะอยู่ข้างหลังนะครับก็เดี๋ยวผมก็แตะ Continue นะครับ เพื่อจะเห็นหน้าเอกสารชัดๆผมก็อ่านไปนะครับ เห็นชอบตามนี้ใช่ไหมฮะ สังเกตด้านล่างนะครับก็จะมีช่องให้แตะ นี่นะเพื่อจะลงลายเซ็นข้างล่าง นะครับ ผมก็จะแตะช่องนี้ไป ก็คือเซ็นตรงนี้ประมาณนี้ครับ คลิกแค่แตะหนึ่งครั้ง นี้ตัวมือถือแนะนำว่าให้ตะแคงนะครับ ให้ตะแคงผมจะตะแคงเนาะ เพื่อจะให้เซ็นได้ถนัดเนี่ยครับ sign here ก็คือเซ็นตรงนี้นะครับ ท่านก็วาดลายเซ็นลงไปเลยครับ นะฮะจากนั้นให้ป้อนชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ ไทยก็ได้อังกฤษก็ได้ครับ เป็นอังกฤษแล้วกันเนาะ สมมติป้อนอย่างย่อครับ ก็ จับตังเหมือนเดิม นะครับ เพื่อให้เห็นนะฮะพอวางนอนจะไม่เห็นว่า เราพิมพ์แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็คลิก apply ครับ นะครับลายเซ็นก็จะไปอยู่ในช่องนั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราแตะที่ปุ่ม finish ข้างบนนะครับ เพื่อจบกระบวนการ นะครับ ก็คลิกปุ่ม tap to sign อีกรอบหนึ่งครับ โอเค นี่คือสิ้นสุดขั้นตอนการลงนาม นะครับคำถามคือนะครับ จดหมายไปไหนนะครับ ก็จะ reply ไปหาอย่างเจ้าหน้าที่เห็นไหมครับ จะมี notice บนจอแล้วว่า เอกสารถูกเซ็นเรียบร้อยแล้ว นี่คือจะไปโผล่ที่เครื่อง เจ้าหน้าที่นะครับว่าผู้บริหารได้ ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็เช็คเมลนะก็คือเจ้าหน้าที่นะฮะก็ทำการเช็คเมล นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดเอกสารลงมา แล้วก็ จัดส่ง เข้าตามระบบธุรการปกติ ทุกอย่าง นะครับ ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการที่จะ ลงนามด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ แต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้นะครับว่า มีเมลเข้ามานะครับ ไปที่ Inbox ของ เครื่องที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ดูว่าเอกสารที่ตอบกลับมาเป็นลักษณะไหนนะครับ เนี่ยฮะที่ ผู้บริหารตอบกลับมา อันนี้ นะครับ นี่ครับเอกสาร ที่ลงนามมาเห็นครับมีลายเซ็นมีอะไร เรียบร้อย เราก็ทำการดาวน์โหลด เอกสารออกมาครับแล้วก็ นำส่งนี่ครับดาวน์โหลด ข้างบนเป็น preview ครับข้างล่างก็จะเป็นตัวไฟล์แนบ ก็ ดาวน์โหลดมาเลย ดาวน์โหลดเรียบร้อยลองเปิดดูซิ ยังไม่โหลดนะครับโอเคโหลดเรียบร้อยลอง Open File ดูนะครับ นะครับนี่คือที่เราติ๊กให้ไปนะครับ และข้างล่างก็จะเป็นลายเซ็นของผู้บริหาร นี่นะครับ ส่วนหน้าที่แถมมานี่ก็เป็น detail นะครับว่ากระบวนการมีอะไรบ้าง นะครับก็เหมือนเป็น log ที่จะบอกว่าตั้งแต่ธุรการร่างแล้วก็ส่งออกไปผู้บริหารลงนามตอนไหนตอบกลับมาตอนไหนประมาณอย่างนั้นครับก็ จะเป็น transaction ของตัว กระบวนการทั้งหมด นะครับก็ จบนะครับขั้นตอนการ ทำเอกสารจัดส่งให้ผู้บริหารลงนามผ่าน โทรศัพท์มือถือ นะครับโอเค ขอบคุณครับ